สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel ครับ วันนี้มาฟาร์ม ลุงโพกครับนี่ครับนายวิโภครอบคอบ นี่ครับอยู่ที่ตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นี่ครับที่นี่มีอะไรเด็ดหลายๆอย่างครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันว่า ฟาร์มของลุงโพกนี่ทำอะไรมั่งไปดูกันพี่น้อง
A E C C นะอุชิตับ A E C C นะอุชิตับ
นี่ครับทางเข้าบ้านก็มีป้ายเลยครับนี่ครับศูนย์ปฏิบัติการเรียนรู้อาชีพ อาชีวศึกษานี่ครับนี่สาขาประมงนี่ครับนี่มาดูพี่น้อง <laughs> นี่ครับ นู่นเจ้าของครับนั่งอยู่ครับยิ้มแฉ่งครับมีคนเอาตังค์มาให้นี่ยิ้มเลย <laughs> ส่วนนี้เป็นคนเก็บตังค์ครับ <laughs> นี่ครับเป็นคนเก็บตังค์ครับ <laughs> นี่พี่น้องครับ นี่ครับอันนี้ลูกปลาดุก พี่น้อง แล้วจะรู้ยังไงกี่ตัวกี่ตัวกะเอาช่างเอาเป็นน้ำหนัก
อ๋อนับ จะนับแล้วก็ชั่ง
อ๋อป้าบอกว่าจะแถมให้หมดเลย
แต่ไม่หมด แถมหมด
<laughs> พอดีชุดเก่ามันหมดผมก็เลย มาหาซื้อ ไปเลี้ยงต่อ นี่พี่น้อง <laughs> นี่ครับลูกปลาดุกยักษ์นี่ครับ
ลูกรัสเซีย
วันนี้ผม ปลาดุกรัสเซีย บาส
ได้เบอร์โทรเบอร์อะไร
ถ่ายเฮ้ยมึงเจ็บอ้อยใหม่หมดเลย นี่พี่น้อง นี่ครับ ฟาร์มลุงโพครับทำหลายอย่างครับมีทั้งปลามีทั้งกบมีทั้งไก่ชน มีทั้งวัว <laughs> นี่ครับนี่เจ้าของนี่ครับคนเก็บตังค์ครับนี่ครับโอ้ยตามจริงในกระเป๋ามีกี่บาทในกระเป๋าไม่มีนี่ครับ <laughs> เมียยึดหมดนี่พี่น้อง นี่พี่น้องนี่ครับ ก็ ลุงโพกยึดอาชีพนี้มากี่ปีแล้วประมงนี่20 กว่าปีแต่ก่อนอยู่กรุงเทพ แต่ก่อนขายอะไรนะตอนนั้น
เต้าหู้
แต่ก่อนขายเต้าหู้อยู่กรุงเทพนี่หลัง <laughs> จากพบรักเสร็จก็ พาเมียหนีมาอยู่ที่สุรินทร์ <laughs> นี่ครับแต่ก่อนขายเต้าหู้อยู่กรุงเทพพี่น้องเราไปดูกบนี่ครับ กำลัง หางยังไม่หลุดเลยแล้วพี่น้องนี่จากลูกออสมาก็จะเริ่มเป็นตัวกบแล้วพี่น้องโอ้ นี่ครับเป็นกบโครงการครับ ก็เอาพวกว่าโบชุดแรกขายไปแล้ว 200,000 บาทครับ 200,000 บาทนี่ครับ ตัวละ60 สตางค์ครับแต่ว่าเยอะมากครับพี่น้องนี่ครับต่อบ่อหนึ่งก็มี ทางโครงการก็จะมารับไปอีกทีเพื่อไปแจกจ่ายให้ประชาชน นี่ครับ ส่วนอโปก็เพาะให้โครงการครับผมนี่ครับ ตัวละ60 ตังค์เองพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ส่วนด้านในนี้ครับเป็นบ่อปลาครับพี่น้องบ่อปลา ก็ อาโพกได้ล้างบ่อไปรอบหนึ่งแล้วให้เปิดบ่อให้ ลงแหกันตอนนี้ก็กำลังเพาะปลาใหม่อยู่ ก็ปลาก็เริ่มโตแล้วเดี๋ยวจะเปิดบ่อฝนตกแล้วพี่น้องจะเปิดบ่อให้ ตกปลากันประมาณ เดือนหน้านี่ครับเดือนหน้าเองก็ใครสนใจก็มาติดต่อได้เดี๋ยวผมจะถ่ายเบอร์โทร ของด้านหน้า <coughs> ทางเข้า ฟาร์มของอาโพกให้นี่ครับพี่น้องไก่ชนก็มีครับเยอะมากครับพี่น้องไก่ชน เป็นของลูกชายครับลูกชายเพาะไก่ชนขายนี่ครับก็เป็นธุรกิจ ฟาร์มของ อาโพกเหมือนกันครับนี่ครับนี่บรรยากาศ <coughs> เดี๋ยวเจอเจ้าของครับ <laughs> นี่เจ้าของอยู่นี่ครับเจ้าของ <laughs>
ของตุ๊กตา
เจอแล้วไม่ได้ไปดูตัวใหญ่ดูแต่ตัวเล็ก อันนี้เลี้ยงอะไรเลี้ยงปลาอย่างเดียวเหรอตรงนี้
เอาไปคนปลามาใส่
ไม่อันนี้เอามาไว้ขายเอามาวางไว้ขาย
อ๋อคือบ่อพัก
นี่เรียกเยอะจรันเราคนปลามาอ่าน
ผลมาอัดเอาไว้ขาย
ปลาตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
ไม่ตัวเล็ก
เล็กนั่นน่ะปลาอยู่ตามกระชัง
ตัวเล็ก
อันนี้
ตาม
อ
มันหมดนี่จะล้างบ่อ
๋ อแสดงว่าข้างในนั้นก็มีฟาร์มกระชังเพาะไว้อยู่
นั่น
เรียบ
กบเยอะแยะ
โอ้พี่น้องเสียดายครับเราเวลาเรามีน้อยก็เลยไม่ได้มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง
20 30
เวลาเอา
ได้ ดูทั่วฟาร์มได้
ไหน
เราเอาหมื่นเป็นแสนเราก็
ครับ
ขนมอเตอร์ไซค์มาเทมาเทมาเทแล้วก็
นี่ครับ เป็นธุรกิจที่น่าสนใจแล้วก็อาชีพหนึ่งที่ เลี้ยงครอบครัว ที่น่าสนใจมากเพราะว่าอาพวกยึดอาชีพนี้น่าจะมันเกือบ30 ปีพี่น้อง
ไม่ได้เลี้ยงครอบครัวอย่างเดียวเลี้ยงคนอื่นด้วย
เลี้ยงพระ
นั่นแหละคนอื่นอ่ะใครจะ
เลี้ยงพระ <laughs> เลี้ยงพระ ก็ใครสนใจก็เข้ามาได้ครับอยู่ที่อันนี้ อยู่เฉนียงเนาะ เฉนียงบ้านน้องเต่าตำบลเฉนียง
บ้านน้องเต่า
ซอยสี่น้องเต่าซอยสี่
น้องเต่าซอย4นี่ครับ ตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ใครสนใจมาดูฟาร์มมาดูเทคนิคการเพาะปลาเพาะ
เอานำบัตรให้ถ่ายดิ
นะเอามาเบิ้งเอามาเบิ้ง <laughs>
ก็ติดต่อได้
นี่ครับ วันนี้ก็ผมก็มาซื้อปลาไป นี่ครับ2 ถุงใหญ่ๆนี่ครับพี่น้องนี่เพื่อที่จะไปปล่อยว่าปลาชุดแรก นี่มีน้ำบัตรด้วยพี่น้อง นี่น้ำบัตรพร้อมกับตัวเล็ก นี่โภคพันปลาครับจำหน่ายลูกกบพันปลาน้ำจืดทุกชนิด ก็ติดต่อโทรนี่ครับ 086 253 0396 098 220 1038 นี่ครับ
ปลาหมอก็มี
ปลาหมอใหญ่ปลาหมอเทศ
หมอเทศ
ปลาหมอเพศจ้ะหมอเพศ
นี่ครับเจ้าของครับ
เทศ
นี่คนนี้เป็นฝ่ายผลิตครับผลิตเงินอย่างเดียวครับ
ไม่ผลิตปลาอย่างเดียว
นี่ครับส่วนนี้ก็เป็นฝ่ายบัญชีครับเก็บอย่างเดียวครับ <laughs> นี่ครับก็
อันนี้แต่ว่าเก็บอย่างเดียวเก็บอย่างเดียวไม่ได้ใช้
หืออันนั้น นี่ครับพี่น้องก็วันนี้ก็ถือว่า มีเวลาผมได้กลับบ้านมาก็เลยแวะมาหาใจหนึ่งก็อยากจะมาถ่ายคลิปแล้วก็แวะมาหาลุงโพกด้วยแต่ว่าเวลาค่อนข้างน้อยเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับต่อ ส่วนนี้ก็จะเอาไปปล่อยเพราะว่าชุดแรกที่ผมเคยซื้อไปหมดแล้วครับ <laughs> โอเคพี่น้อง
บ่อใหญ่ไหม
อู้ ตัวอย่างนี้เลย ผมเลี้ยงตอนเดือน
แม่ลงบ่อใหญ่ไหม
ผมลงบ่อปูนซีเมนต์ เป็นโอ่งใหญ่ๆอ่ะโอ่งครับ แต่ผมลง200ตัว 300 ตั่ว
แต ช่วงหน้าฝนกับหน้าหนาวมันไม่ค่อยนั่นเยอะมันโตช้า
ไม่เป็นไรครับค่อยหยอดไปเรื่อยๆธรรมชาติ
มีปัญหา
นี่พี่น้องเดี๋ยวก็วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนี่ครับก็เจ้าของฟาร์มครับอาโพกนี่ครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมีโอกาสจะมาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกัน
ถ้าเห็นน่าจะหัวเราะใส่อ้า
ครับผม <laughs> โอเคครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ว่าง